ดีค่ะ นกแก้ว ชาแนล ค่ะ วันนี้จะพามาดูชมพู่นะคะ ทุกคน อันนี้คือชมพู่น้ำดอกไม้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
อันนี้คือชมพู่น้ำดอกไม้นะคะ ทุกคนนี่ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะ อันเนี้ยอร่อยนะคะ หวานกรอบ หอมค่ะ <laughs> รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะนี่ นี่เลยเนี่ยนี่ ความสวยความงามอร่อยถุงละ อันนี้ถุงละสองร้อย
ค่ะ
อันนี้ถุงละสองร้อยนะคะ ทุกคนนี่ราคาก็บอกอยู่แล้วพร้อมนะคะ ใครจะมาซื้อกินหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ นี่ป่าละอูนะคะ นี่ สวนลักกี้ป่าละอูนะคะ นี่ ไปได้นะคะ หรือว่าติดต่อก็ได้นะคะ นี่ เบอร์โทรมีพร้อมนะคะ นี่ อ่า เบอร์โทรมีพร้อมเลยนะคะ
เสียงนี้ยังไม่เคยได้ยินนะ
<laughs>
ชาแนลไหนอ่านั่งเลยค่ะนั่งเลย
นี่เลยค่ะ นี่นะคะ
นั่งก่อนค่ะ
ก็จะถุงประมาณนี้ อันนี้ถุงละร้อยห้าสิบนะคะ นี่ ถุงละร้อยห้าสิบนะคะ นี่
ไง
น่ากินอยู่นะคะ ทุกคน เพราะว่าอันนี้ อันนี้กล่องละเท่าไหร่นะยี่สิบห้าบาทนะคะ นี่ กล่องละยี่สิบห้าบาทนะคะ นี่ เขาจะมีให้ชิมด้วยนะคะ รสชาติอร่อยดีหวานกรอบนะคะ เพราะว่ามาทีไรก็มาซื้อกินทุกที นี่นะคะ จะชิมให้ดูนะคะ ทุกคนนี่ รสชาตินี่ เนื้อเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ อร่อยมากๆ นี่ เดี๋ยวลองชิมให้ดูนะคะ โอ้โห
นี่เดี๋ยวอันนี้เป็น
อืม อร่อย
บางคนเขาบางคนเขาจะบอกว่า
หวานมาก
เอ่อ เขาอยากเห็นว่าข้างในเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้ผ่าให้ดู
อืม เดี๋ยวป้าเขาจะผ่าให้ดูนะคะ ทุกคน อืม มาดูกันเลยค่ะ ป้า นี่นะคะ อ่ะ นี่ค่ะ ดูเนื้อข้างในนะคะ ว่าเม็ดยังไงอะไรยังไงนะคะ นี่ป้าเขาจะผ่าให้ดูนะคะ นี่คือเจ้าของร้านเองเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ เนื้อเขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อืม รสชาติก็ดีนะคะ อร่อยหวานกรอบ ยิ่งเอาไปแช่ตู้เย็นยิ่งอร่อยนะคะ อืม เพราะว่า นกแก้วมาทีไรนะ นกแก้วก็จะเจออยู่ประมาณร้านนี้ร้านเดียวนะคะ ที่อื่นจะไม่มีขาย
ไม่มีค่ะ
อืม แล้วมาเที่ยวนี้นะคะ ป้าเขาไม่ได้ขายเฉพาะชมพู่น้ำดอกไม้อย่างเดียวนะคะ ทุกคน เพราะว่างานเกษตรเนี่ย นกแก้วจะมาทุกครั้งถ้ามีงานนะคะ ปกติเขาจะการงานอยู่เดือนละครั้ง
บ้านไม่ไปหรอก
แต่ทีนี้ปีนี้ มันสถานการณ์อะเนาะ ก็เลยเพิ่งมาจัดงานวันพ่อนะคะ นี่ สวยงามมากค่ะทุกคนนี่เนื้อเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่เนื้อนะคะ นี่อร่อยค่ะหวานกรอบนกแก้วกินประจำนะคะ แล้วส่วนมากก็จะซื้อไปแช่ตู้เย็นไว้กินเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ นี่ รสชาติอร่อยดีมากมากนะคะ ติดต่อสอบถามราคาขายได้นะคะเพราะว่าที่ร้านที่สวนป้ามีสวนใช่ไหมคะ
สวนค่ะ
อ่าที่
ไปไปเที่ยวชมได้ที่สวน
เที่ยวชมได้ที่สวนอยู่จังหวัดนะคะประจวบคีรีขันธ์
ใช่ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวถ้าหนูลงใต้เดี๋ยวหนูจะโทรหา
จะจะได้เลยค่ะยินดีเลยค่ะ
<laughs> ลงใต้เดี๋ยวหนูแวะไปหานะคะ เพราะว่าเอ่อหนูก็มีพี่อยู่ที่สงขลาหาดใหญ่ อืมนะคะ แถบนู้นก็จะมีผลไม้อร่อยอร่อยเยอะนะคะทุกคน รสชาติอร่อยดีมากๆค่ะนี่นี่
หาดใหญ่อำเภออะไร
หาดใหญ่อยู่อำเภออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ที่หาดใหญ่นะ
จอง
จ้าอยู่ในหาดใหญ่
จอง
ปลูกผลไม้เหรอ
จอง
ใช่ค่ะ อ่านี่นะคะ นี่ร้านพี่เขาไม่มีร้านป้าเขาไม่ใช่มีเฉพาะเอ่อชมพู่อย่างเดียวนะคะนี่มาดูต้นไม้ต้นนี้ด้วยนะคะทุกคนนี่อันนี้คือเสน่ห์จันทร์ขาวนะคะนี่ต้นนี้นะคะราคา สองพันห้าร้อย บาทนะคะ
ถูกมาก
ถือว่าถูกนะคะเพราะว่าตอนนี้กำลังฮอตนะคะ <laughs> เป็นอะไรที่กำลังฮอตเลยนะคะนี่ นี่นะคะยังไงก็ถูกใจชมพู่อยู่ดีนะคะ อ่านี่นี่นี่ นะคะติดต่อสอบถามได้นะคะเบอร์โทรนกแก้วก็มีไว้ข้างล่างให้พร้อมแล้วนะคะอยู่ในนี่มีเลยพร้อมนะคะเบอร์โทรพร้อมนะคะใครอยากรู้อยากเห็นหรือว่าสอบถามเที่ยวชมสวนไปได้นะคะ ตามนี้เลยค่ะคลิปนี้นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกแก้วชาแนลด้วยนะคะฝากร้านป้าเขาด้วยนะคะเอ่อ เดี๋ยวกันนะ ป้าเพนนะคะป่าละอูนะคะ
วัน ป้าวันเพ็ญป่าละอู
ป้าวันเพ็ญป่าละอูนะคะเกษตรป่านะคะเกษตรนะคะสวนเกษตรนะคะป้าวันเพ็ญป่าละอูนะคะติดต่อสอบถามเบอร์โทรได้เลยนะคะตามนี้เลยนะคะนี่
ค่ะ
ตามนี้เลยนะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะป้า